มีรถไหมพี่หารถข้างหน้าก่อนครับผม มีรถไหมพี่
น้องคนที่เป็นแม่เด็กอะค่ะวิ่งออกมาแล้วเขาแบบเสียงดังโวยวายมากน้องเขาไม่ได้สติแล้วแล้วก็มีแบบ ตาเหลือกขึ้นข้างบนรีบเลยนะเหยียบเท่าไหร่เหยียบได้เหยียบ เพราะว่า ต้องช่วยน้องให้เร็วที่สุดอะค่ะคือหมอเขาบอกว่าแบบถ้าไปช้ากว่านั้นอีกนิดนึงอะ น้องอาจจะไม่ได้กลับมาด้วย น้องคนที่เป็นแม่เด็กอะค่ะวิ่งออกมาแล้วเขาแบบเสียงดังโวยวายมากเหมือนเขาแบบเขาคงแบบขาดสติแล้วก็ตกใจอะค่ะ แฟนอะก็กลับมาจากทำงานเขาก็อยู่ในบ้านก็เลยวิ่งออกมาดูค่ะว่าเอ้ยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เห็นว่าน้องเขาอะค่ะมีอาการที่แบบ ตัวแบบตัวม่วงเหมือนที่แม่เขาบอกในคลิปอะค่ะแล้วก็แบบน้องเขาแบบนิ่งไปเลยอะค่ะน้องเขาไม่ได้สติแล้วแล้วก็มีแบบ ตาเหลือกขึ้นข้างบนแล้วอะค่ะคือเหมือนน้องเขานิ่งไปเลยอะค่ะ แล้ว เราก็แบบเอ้ยจะทำยังไงดีเพราะตอนนั้นคือแบบเรา ยอมรับค่ะว่าตกใจมากๆเพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ก็เลยแบบให้แฟนนะไปดูน้องก่อนว่าว่าน้องเป็นยังไงแล้วแฟนก็บอกเราก็ไปดูกลายเป็นก็ตามภาพคือน้องเขาตาเหลือกตัวม่วง ไม่มีเรี่ยวแรงแล้วก็เลยบอกแฟนว่าเฮ้ยบอกถอยรถพาน้องไปหาหมอก่อนค่อยว่ากัน แล้วก็เลยแบบแฟนก็เลยเข้าบ้านหากุญแจรถแล้วก็พาน้องรีบไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเลยค่ะตอนนั้นอะ แล้วตอนไปที่โรงพยาบาลอะคุณหมอเขาบอกว่าน้องน่ะมีอาการเสมหะติดที่คอก็เลยทำให้น้องอะหายใจไม่ได้หายใจไม่สะดวกค่ะ ไปถึงก็
เห็นคุณหมอบอกว่าถ้าหากว่ามาช้ากว่านี้อาจจะ
ค่ะ
เกิดเรื่องแย่แย่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนไปตอน เพราะไปตอนนั้นคือน้องไม่หายใจแล้วเพราะว่าด้วยความที่เสมหะมันติดอยู่ตรงเนี้ยค่ะ น้องก็เลยแบบตาค้างไม่หายใจถ้าแบบไปช้า เราก็แบบ รีบเลยนะเหยียบเท่าไหร่เหยียบได้เหยียบ เพราะว่า <laughs> เพราะว่า ต้องช่วยน้องให้เร็วที่สุดอะค่ะ
ไปถึงโรงพยาบาลหมอว่ายังไงบ้างคะเพราะว่าตอนนั้นคือน้องหยุดหายใจไปแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะไปถึงโรงพยาบาลอันนี้คือแฟนเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าพุทธอะไม่ได้ไปกับแฟนด้วยแต่แฟนเขาบอกว่าไปถึงโรงพยาบาลค่ะ แม่เขาพาวิ่งเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็พยาบาลก็ปิดประตูไม่ให้เข้าเลยค่ะแต่พออีกวันหนึ่งที่พ่อเขามาอัปเดตอาการนะคะเขาก็เลยบอกว่า คือหมอเขาบอกว่าแบบถ้าไปช้ากว่านั้นอีกนิดนึงอะ น้องอาจจะไม่ได้กลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รีบแบบว่ารีบดึงสติกลับมาให้เร็วที่สุดเพราะตอนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวว่าเออต้องช่วยน้องให้ได้ต้องช่วยน้องให้ได้อะค่ะ
อืมขอโทษนะคะแบบ
ดีใจที่น้องเขาแบบ รอด
อืม ตอนที่แม่เขาอุ้มลูกมาอะคือเขาพูดด้วยน้ำเสียงแล้วก็แววตาแล้วก็แบบน้ำเสียงที่เหมือนใจจะขาดอะค่ะตอนนั้นคือเรา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เราแบบ เราด้วยความที่เราก็มีลูกเหมือนกันคือแบบเราตกใจเพราะว่าสิ่งแรกคือแบบตกใจก่อนเลยแบบเฮ้ย แม่เขาแบบใจจะขาดอยู่ตรงนั้นนะคือแบบร้องขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นนะคะให้แบบช่วยให้รีบพาลูกเขาส่งโรงพยาบาลเราก็แบบ เออแบบคิดถึงว่าเออถ้าเป็นลูกเราเนาะอย่างนั้นคือแบบเราก็ต้องแบบโอ้ใจจะขาดใจจะขาดเหมือนกันนะคะ
อืมแล้วเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยใช่ไหมคะ
เหมือนน้องเขาเพิ่งย้ายมาแล้วก็ไม่เคยเจอเขาค่ะเขามาอยู่เขาอยู่ในซอยเดียวกันแหละแต่คือแบบ ไม่ได้รู้จักน้องเขามาก่อนไม่รู้ว่าน้องเขาชื่ออะไรอยู่ด้วยอะค่ะ
ตอนนั้นมาวิ่งมาขอความช่วยเหลือพอดีแล้วตอนนี้พอทราบอาการไหมคะว่าน้องเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วหรือยัง
ใช่ วันอาทิตย์พ่อเขาบอกว่าปลอดภัยแล้วค่ะแต่ว่าคุณหมอเขาให้อยู่โรงพยาบาลอีกสัก2-3 วันให้น้องพักฟื้นนอนพักฟื้นนะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ